มาเป็นนะคะนี่เรียบร้อยเลยค่ะรช
อันนี้นนท
7748บุรี
ลีเหรอ
สระอีเนาะ
เหรอ
นะคะขอให้นะคะเลขใหม่นี้เนาะจงอยู่คู่เราตลอดไปแล้วก็ให้โชคให้ลาภนะคะมั่งมีสีสุขรวยเงินรวยทองรวยทรัพย์สมบัตินะคะเป็นมหาแห่ง เศรษฐีแห่งความสุขทำสิ่งใดสมบูรณ์พูนสุขนะคะ8เลข infinity นะคะความรักจริงจังกับความรักและรักครอบครัว
ตัวที
เลข4นี้
ถ้าเป็นประเทศลาวเขาติดมาก็จะเป็น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ประเทศลาวนี่คือตัวอะไรนะตัว L เนาะ
LOA ครับ
เลข 4 เลข4เป็นเลข
สามตัว
โอ้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมากๆแม่เกิดวันที่ 7 ก็7แม่เกิดวันที่
LOA ของไทยเนี่ยตัว T ตัวเดียวเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nikki Story ค่ะเช้าวันนี้นะคะแม่ครูก็มาหุงข้าวนะนี่หุงข้าวนะคะนี่ข้าวสุกแล้วนะคะ ลุงจิมมี่ก็ตักไปแล้วถ้วยหนึ่งนะจานหนึ่งนะแม่ครูก็จานหนึ่งพี่พลอยจานหนึ่งอันนี้ก็เผื่อน้องนะคะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวสวยนะคะร้อนๆให้น้องทีนี้แม่ครูจะทำอะไรไปดูกันนะคะ ค่ะกำลังทำให้น้องนะคะนี่แยกต้มต่างหากนะคะ เนี่ยนะน้องชอบมากนะคะ อันที่สองนะนี่ก็คือเราทำแบบข้าวต้มให้น้องนะคะนี่ข้าวต้มนะคะแต่ว่าใส่เส้นนะคะวันนี้นะมีผักทุกชนิดนี่ผักเข้าไปต้มเปื่อยๆนะคะให้น้องเนี่ย คล้ายๆกับแจ่วฮ้อนเลยนะคะเนาะแจ่วฮ้อนมีผักมีอะไรด้วยแต่ว่า เราไม่ได้ปรุงเครื่องนะคะเนี่ยเนาะเนี่ยนะคะเรามีหมูสไลด์หมู ต้มใส่กันไว้ให้เปื่อยๆนะคะเนี่ยนะคะแม่ครูก็ใส่ ผักเข้าไปให้ครบเสร็จแล้วก็ตุ๋นไว้เลยให้เปื่อยๆเลยค่ะนอกจากนั้นก็จะเอาข้าวมาคนใส่ให้น้องด้วยเผื่อน้องจะได้อุ่นท้องเนาะนะคะอ้วนก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พยายาม save อยู่นะคะนี่ค่ะเรามาคดข้าวใส่จานนะคะ เอาไปใส่ ผสมให้กับน้องที่แม่ครูทำเหมือนแจ่วฮ้อนไว้นะ เนี่ยวันนี้สูตรพิเศษเลยค่ะนะ ไม่ต้องใส่มากค่ะเพราะว่าวันนี้มีเส้นให้น้องด้วยนะคะ เนาะ มีเส้นให้น้องด้วยค่ะอุ้ยตกใจหมดเลยค่ะโอ้โหลุงจิมมี่มาแบบจู่โจมเลยนะคะโอเคเนี่ยได้แล้ว ก็จะไปผสมให้น้องเลยค่ะเอา ไปกันเลยมา เข้าไปตรงนี้ค่ะไม่ต้องสูงอันนี้เป็นอาหารของน้องเนี่ย อันนี้แม่ครูกำลังทำความสะอาดนี่ค่ะ นะแม่ครูทำแบบแจ่วฮ้อนใส่เนื้อโอ้โหน้ำเดือดพล่านเลยแล้วก็ผสมข้าวลงไปนะคะ ผสมข้าวลงไปให้น้องเลยค่ะ นี่นะคะน้องก็จะได้อิ่มๆเลย เนื้อเยอะเลยนะคะเนี่ย เรียบร้อยค่ะเนี่ย แค่นี้ค่ะ นอกจากนั้นเราก็จะเอา ของอร่อยนี่ค่ะ มาปาดใส่ให้น้องนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะเนี่ย นะ ตัดเลย ตัดเป็นชิ้นให้น้องเลยค่ะ โรยหน้าเลยนะคะเนี่ย สูตรนี้น้องชอบก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะนะ อันนี้เราไปผัดก็อร่อยนะคะ นี่ เรียบร้อยเลยค่ะโอ้โห น่ารับประทานจะบอกใครเลยค่ะนี่ สุดแล้วค่ะขอบคุณแล้วค่ะเนี่ยค่ะ FC ค่ะพี่น้องค่ะอร่อยมากนะคะนี่ นะเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะขณะนี้เราก็เอารถมานะคะ ในวันสำคัญของเรานั่นก็คือเป็นทะเบียนแล้วเป็นของเราแล้วเนาะทะเบียนแล้ว
อ๋อทะเบียนหาย
เนี่ยค่ะนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เป็นวันพุธสีเขียวสดใสเนาะ วันนี้ได้มาเปลี่ยนป้ายจากกน3073นนทบุรีนะคะโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วค่ะ
จาก
นะคะ
ทะเบียน
นะคะ
เปลี่ยนมาเป็น
มาเป็นนะคะนี่เรียบร้อยเลยค่ะ กช
อันนี้นนทะ
7748บุรี
ลีเหรอ
สระอีเนาะ
เหรอ
นะคะขอให้นะคะเลขใหม่นี้เนาะจงอยู่คู่เราตลอดไปแล้วก็ให้โชคให้ลาภนะคะมั่งมีสีสุขรวยเงินรวยทองรวยทรัพย์สมบัตินะคะเป็นมหาแห่ง เศรษฐีแห่งความสุขทำสิ่งใดสมบูรณ์พูนสุขนะคะ8เลข infinity นะคะ ใช่ไหมน้องใช่ไหม
อะไรนะคะ
เลข 8เลข infinity เนาะ
ใช่ค่ะ
แปล
ไม่มีสิ้นสุดค่ะ
ไม่มีสิ้นสุดเนาะเนาะอา เซียค่ะ
เอา
เฮีย
ร่ำรวยไม่มีสิ้นสุดนะคะ
ลองเลย ลองรวม
ร่ำรวยไม่มีสิ้นสุดนะคะ4 8 12 3เลข3เลขความรักและครอบครัวนะคะเพราะนั้นรถคันนี้ก็คือเป็นเลขที่
สวย
infinity ถ้าถือตัวเดียวถ้า2ตัวก็12เป็น3นะคะเป็นเลขครอบครัวเลขความรักนะคะ
เอาคืนเพิ่นไป
นะคะมั่งมีสีสุขค่ะโชคดีค่ะเฮงเฮงหมันหมันค่ะเฮงเฮงเฮง ค่ะใส่เลยนะคะ โอ้ <laughs> นึกว่ามีแผ่นเดียว
ของแผ่น
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็ อันนี้เป็นพาสปอร์ต
ติดเลย
เอามาคุณมามอบก่อน
ให้ติดเลย
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เดี๋ยวหนูมีพา
เพราะว่า
เรามี
สปอร์ต
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้จะเป็นป้ายภาษีที่มันตรงกับป้ายใหม่เขาก็เลยให้ป้ายภาษีใหม่มา
ค่ะ จ้า
เราจะได้ติด
เดี๋ยวติดให้ใหม่
ตัวที
นะคะ
ไหนตัวที
เอามาแล้วนะคะพาสปอร์ตรถนะคะพาสปอร์ตนะคะ
ตัวที
มีข้างในด้วยมีข้างในตัวอะไรเอ่ย
ตัวทีนะครับตัวทีตัวทีก็คือไป
ไปครับ
ประเทศนอกได้
ไปเขาเรียกว่าหนังสืออนุญาตระหว่างประเทศนะคะเป็น ทะเบียนรถนะเขาเรียกอะไรนะ
อย่าไปเปิด เยอะ
เป็นอะไรนะ
อย่าไปเปิดเยอะมันมีเลขอะไรเยอะ
ไม่ เป็นไร
เป็นมุกดาหารแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาติดตัวทีกัน อันนี้ก็คือตัวที ทีก็คือ Thailand Thailand เที่ยวทั่วไทย
ไปเที่ยวสบายเลยคราวนี้
เที่ยวทั่วไทย เมื่อก่อนภูเขียวเราก็เคยไปเที่ยว
ใหม่มาก
ประเ
มันบอก48
ทศลาวแล้ว
สวยค่ะแม่
ปีนี้
ฮะ
ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ไปหรือเปล่านะ
แม่ก็ไม่ได้เลือกนะ
ถ้าติดตัวทีนี้น่าจะได้ไป
เขียนไม่เลือกเราก็เลข48
นะครับ
8 นิกกี้สีไม่เป็นไรเรารวม่กันเอาเราอย่าไปคิดตัวเดียว
นี
รวมกันเป็น12 12 6 12 12 3เลขความรักจริงจังกับความรักและรักครอบครัว
ตัวที
เลข4นี่
ถ้าเป็นประเทศลาวเขาติดมาก็จะเป็น
และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ประเทศลาวนี่คือตัวอะไรนะตัว
เลข
L เนาะ
ก็ถือว่า
LOA ครับ
เลข
สามตัว
สี่กับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมากๆแม่เกิดวันที่ 7 เดือน
โอ้ LOA
7แม่เกิดวันที่ 7
ของไทยเนี่ยตัว T ตัวเดียวเลย
ครับ
มันจะไม่เป็นไต้หวันบอก
ที่ เราเป็นไทยแลนด์ครับ
<laughs> ไทยแลนด์นะ ตัว T นะทุกท่านนะโอเค
โอเค โอเคเสร็จแล้วป้ายก็สวย
อันนี้ก็
หนึ่งก็คือคิด
Infinity โอเค
แบบ